สวัสดีค่ะ FC ทุกๆคน ก่อนอื่นนะคะ ขอเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แอดมินก็เช่นเดียวกันค่ะ จะเป็นกำลังใจ ให้เพื่อนๆเช่นกันค่ะ ปลาดาวค่ะ เห็นไหมคะ ปลาดาวสวยงาม มีรูปร่าง5แฉกคล้ายๆรูปดาวค่ะ พาเพื่อนๆมาชมโลกใต้น้ำสวยงามนะคะ ปลาดาวแล้วก็ปลาอื่นๆมากมายค่ะ โลกใต้น้ำปลาหลายๆชนิด แล้วก็ มีสัตว์อื่นๆอีกมากมายนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมทุกวันเลยค่ะ ที่สยามพารากอนค่ะ สยามพารากอนกรุงเทพของเรานี่เองค่ะ แล้วก็นี่สวยงามเช่นกันค่ะ เห็นไหมคะ ที่เป็นรอยขอโทษค่ะ ที่เป็นแหลมๆแหลมๆอะค่ะ ติดอยู่กับกระจกอะค่ะ หอยเม่นค่ะ หอยเม่นนะคะ ก็ สวยงามอีกแบบหนึ่งค่ะ แล้วปลาตัวเล็กๆลายขาวดำนี่ค่ะ มีชื่อว่า ปลาสลิดหินม้าลายค่ะ ปลาสลิดหินม้าลายนะคะ นี่ก็คือหอยเม่นค่ะ นี่กุ้งตัวเล็กๆสวยงามนะคะ เป็นกุ้งจริงๆค่ะ กุ้งจริงๆตัวเป็นๆค่ะ แอดมินก็ไม่เคยเห็นที่ไหนนะคะ กุ้ง แบบนี้ ก็มาเห็นที่นี่ค่ะ สวยงามน่ารักค่ะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ หอยเม่นค่ะ เนี่ยค่ะ หอยเม่น ปลาสลิดหินม้าลายค่ะ คลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ